สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมบรรยากาศฟู้ดคอร์ทนะคะ ชั้นใต้ดินของวิลล่ามาร์เก็ตหัวหิน นี้เป็นวันแรกนะคะที่งดเคอร์ฟิวนะคะ ยกเลิกการเคอร์ฟิว เราก็มาถึงห้างตอนประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ กะว่าจะไปหาก๋วยเตี๋ยวเจ้าโปรดรับประทานนะคะ ปรากฏว่าเรามาช้าไปค่ะ บรรยากาศเริ่มเก็บข้าวของแล้วค่ะ ผู้คนก็บางๆตานะคะ เพราะว่าในส่วนของโซนห้างเนี่ยจะปิดตอน 2 ทุ่ม แต่ในขณะที่โลตัสนะคะที่อยู่ทางด้านหลังห้างนะคะ เขาปิด 4 ทุ่มค่ะ ศุกร์นี้หัวหินน่าจะคึกคักนะคะ เพราะว่ายกเลิกเคอร์ฟิวแล้ว